ท่านให้อธิษฐานตั้งสัจจะอธิษฐานสวดกำลังจักรพัรเพื่อน้อมนำกระแสนี้ไปทั้งสามแดนโลกธาตุข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลขอราธนาบารมีกำลังสมเด็จองคมปถม,ถ,มถึงองค์ปัจจุบันพระองค์มหาจากักรพรรดิทุกๆองค์ บารมีรวมพระปัจเจพ,พระโพธิสัตว์พระธรรมและพระอริยสงฆ์ตั้งแต่อดีตปัจจุบันลนอนาคตบารมีรวมหลวงปู่ดูพรมมะพัญโยเป็นที่สุดขอบารมีรวมทั้งหมดทั้งมวลบริเวณรูปลักษณ์ที่กัปเจ้าทั้งหลายได้สร้างขึ้นจะเป็นรูปลักษณ์พุทธธรรมสังฆะก็ต,ตามรูปลักษณ์ของปู่ดูหลวงปู่ทวดก็ตามจากักรพรรดิก็ตาม ขอบารมีรวมทั้งหมดทั้งมวลแผ่ไปทั้งสามแดนโลกธาตุขอเชิญเทพหกชั้นพูมยี่สิบชั้นเทพพรมทุกชั้นทุกพบทุกภูมิสวดกำลังจัก,กรพรรดิพอมกันเพื่อเพิ่มกำลังพุทธ ทางชีวิตทางเมปูเจมิทางมังชีวิตทางแมปูเจมิสังขังชีวิตทางแบบมปูเจมิพุทธทางวันธามิทางมังวันธามิสังขังวันธามิ ครูปชาอาจาริยะกุณังวันธามิมาตาปิตตกุณังวันธามิพระไตสิขากุณังวันธามินาโมตัสสะปะคะวะโตอาระหะโตพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะพุทธังสารานังกัจจามิ ธรรมังสารนังขจามิสังฆสารนังขจามิทุติยามปิโอทังสารนังขจามิทุติยามปิธรรมสารนังขจามิ ทุติยามปิสังฆังสารนังกจามิตาติยามปิพุทธังสารนังกจามิตาติยามปิธรรมังสารนังกจามิตาติยามปิสังฆังสารนังกจามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิอารินาธานาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิอะระพรมัจาริยา เวรามณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิมุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิสุราเมรยะมัชจาัมมาทาธานา เวรามณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิอิมานีปัญจสิกขาปะทานิทิยามิอิมานีปัญจสิกขาปะทานิสัมมาทิยามิอิมานีปัญจสิกขาปะทานิ สีเรนะสุขติงยันติสีเรนะโพคสัมปทาสีเรนะนิพุติงยันติทัสสะมะวิโสทะนะโมตัสสะภะพาวะโตอาหะสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัส พระกวัตถุสมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพระกวโตอุัโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอาราธนานั낭กโรมิธามังอาราธนานั낭กโร นํกโรนินามโพธิสัโอาคันติมายะอิทิะภวานามโพธิสัโตอาคันติมายะอิทิปภานาโมโพธิสัโตอาคันติมายะ นาโมโพธิสัตว์โพมะมัญโยนาโมโพธิสัตว์พระมารรยอนาโมโพธิสัตว์พระมารรยอโยทโสโมหิเตนาพุทธัสเมงบาปปะโตมายากรรมะธัณฑ์ กาตังโทสังสัพพะปปังสันตุโยโทโสโมหทิเตนาธรรมะสัิงปาปะโตมายาคามะทมิกาตังโทสังสัพพะปปังวินาสันตุโยโทโสโมหทิเต นาสังฆคสิงห์ปาปะะโตมายาภามะทมีกาทังโทสังสัพพะภาปังวินาสสนตุนาโมตัสสะภะคะวะโตอะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะ พคกวัตโตอาระหัตโตทัสนะนะโมตัสน์พคกวัตโตอาระหัตโตสัมพุทตะนะโมทธายะพระพุทธไตรรัตนะยัง มานีนปารัตสีสาหาสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆเกยาพุทธมูนาพุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆาบูชาหากีทานังวารังกันทังสีวริตมหาเถรัง อาหังว so, ok ันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธาธรรมะสังฆบูเชนินาโมุทธายะราพุทธาไตยรัตนญาณมณีนปรัตสีสาหาสุธัมมา พุทธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาพีทานังวารังกันธังสีวะรีกรรมาเถรงอาหังวันทานิทุระโตอาหังวันทานิอาตุโย อาหังวันทาณิสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆูเชนินามพุทธายะพระพุทธไตรยตนะยานมณีนพรัตสีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโนณ พุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาพีทานังวารังกันธังสีวะรีกรมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพปะโสพุทธธรรมะสังฆปูเชมิ นาโมพุทธายะพระพุทธทยะตนญาณมานีนปรัตตสีสาหาชาสุตรนาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาอุตโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาทีทานังวารังกันทัง สีวะริกามหาเถรงอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพโสพุทธะธรรมะสังฆปูเชมินาโมพุทธายะพระพุทธไตรยตนะยานมานีโนปรต สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาปีธานังวารังกันทังสีวริกามหาเถรังอาหังวันธามิทุระโตอาหังวันธามิอาตุโย อาหังวันทามิสัพโสพุทธ h a ธรรมะสังฆปูเชมิณามพุทธายะราพุทธทัยรัตนญาณมณีนพรัตสีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาพิธานังวารังกันธงศีวรีธมหาเถรังอาหังว ah ันธามิทุระโตอาหังวันธามิทาตุโยอาหังวันธามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธายะตัญญาหยานมานีนพรัตสีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาทิธานังวารังคันทัง สีวริตามหาเถรังอาหางวันธามิทุรโตอาหางวันธามิทาตุโยอาหางวันธามิสัพโสพุทธะธรรมะสังฆปูเชมินาโมพุทายะพระพุทธายะตนะยานมานีนพรัต สีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาสีธานังวารังกันธังสีวริกะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตโย อาหังวันทานิสัพโสพุตธาธรรมะสังฆูเชนินามุทธายพระพุทธไยรยตนะยานมานีนพรัตศีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาอุทโมนา พุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาปีทานังวารังกันธังสีวะริกามหาเถรังอาหังว ah ันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆปูเชนิ นะโมพุทธายะพระพุทธายะธรนมยาณมณีนพรัตน์สีสาหาสุธัตมาโพธโทธรรมโมสังโฆยะถาภูมินะพุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอาหนังวรังทันทัง สีวรีธรรมาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพะโสโหธธตหาธรรมะสังฆาอุเทนิเอาแพปลกำหนดไปทั้งสามแดนโลกธา,าตุ กำหนดไปที่บิดามารดาและหมูติทั้งหลายผู้มีก็คุณผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันเจ้ากรรมในเวนสัพเพโทาสสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาภาลปัตตาปจเจกานันจะยังพภัง อาลาหันตานันจะเอเซนารักขังสัพพโสสรพเอพุทธาสรเพธรรมาสัพเพสังฆาภาลาปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอาลาหันตานันจะเอเซนารักขัง สัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาภาลปัตตาปัจเจกานันจะยภพลังอันตานันจะเจเจนารักขังปันธานิสพพโสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆา ปัตาปัเจกานันจะยังพลังอาลหันจานันจะเอเสนารับขังปันธามิสัพสุสะเพพุทธาสพเพธรรมาสพเพสังฆาปัตตาปัเจกานันจะยังพลัง อาลานตานานจะเอเจนะรักขังปันธามิสัปพภูตทังอธิฐามิธรรมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิ ธิษฐานถ้าในธิษฐานรวมกำลังจัก,กรพรรดิที่เราสวดทุกวันเวลาสัพเพถ้าให้นึกถึงพระทรงเครื่องจะเป็นพระแก้วแดงก็ได้จะเป็นพระแก้วมรกตหรือพระท่วนาพระเมนพระที่ทรงเครื่องม,มันเป็นรูปลักษณ์ของจัก,กรพรรดิหรือพระราหารัต ขอบารมีหลวงปู่ดูท่านขอท่านรวมให้ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตแผ่ไปให้ทัสามแดนโลกธาตุแผ่ให้ประเทศไทยดูที่แผนที่แผ่ให้พระเจ้าเป็นดินองค์ปัจจุบันแผ่ให้ตัวเองสับ เทุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังกาภาระปัตตาปเจกานันจะยังวรังภารันตานันจะเอเจนารักขังพันธะมิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาอาราปจาปเจกันจะยังพลังอาราหันตานันจเอเจนะรักขังปันธามิสัพพโส พุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังขาหาระปัตตาัจเจกานันเจัยงวรังหาระหันตานันจะเตเจนะรักขังมีสัพโสพุทธังอธิธามิ ธัมมังอธิธามิสังฆังอธิธามิเสร็จแล้ว วันๆนหนึ่งเนะี่ยเรามีทั้งบุญและบาปทั้งการกระทำและความคิดท่านให้รวมบุญนะเหมือนนักธุรกิจกำลังจิตเราจะได้แข็งจะได้แก่งจะได้มีบุญเพิ่มขึ้นโดยการรวม รวมบุญกุศลที่เราสร้างมาในอดีตถึงปัจจุบันมันจะรวมวันนี้ด้วยให้รวมทุกวันตอนสวดสองทุ่มครึ่งให้รวมโดยขอกำลังรวมหลวงพ่อหูครับพรมะปัญโยขอท่านรวมบุญกุศลบุญบรารมีที่ข้าพเจ้าทั้งหลายเคยสร้างมาตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบัน เริ่มตั้งแต่ทานศีเนคมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะทิฏฐานเมตตาอุเบกขาและทัศบารเมเพื่อนำกําลังนี้มาเป็นประโยชน์สัพเพุทาสัพเพธรรมาสัพเพสังคา ภาระปัจปัปเจกานันจะยังภารังอาราหันตานันจะเตเจนะรักขังนิสพะโสสาเพุทธาสพเพธรรมาสพเพสังฆา ปตาปเจกานันจะยังภารังอาระหันทะนันจะเจเจนารักขังพ ah ันธามิสัพโสสะเพพุทธาสะเพธรรมาสะเป้สังฆะภาระปตตาปัเจกานันจะยังภะรัง อาระหันตานันจเตเจนะรักขังอามิสปัพโสสัพเปกุตตาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาภาระปัจจารปเจกานัญเจยังวรัง อรหันตานันจะเทเจนะรักขังนิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาทารักปัจจปะเกตานันใยังบะรังอรหันตานันจะเท มิสัพปะโสพุทธังอธิฐามิธรรมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิ